ผมมาสร้าง droprich ขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะว่าผมเนี่ยอยากช่วย อยากเอาความรู้ที่ผมได้ไปซื้อมาไปเล่าเรียนมามาถ่ายทอด นะคุณสามารถดูตัวอย่างได้เลยว่าผม train ใครแล้วบ้างชีวิตใครประสบความสำเร็จแล้วบ้าง คุณจะเห็นคนที่มีรายได้ตั้งแต่หลักหมื่นจนไปถึงหลักห้าแสน ต่อเดือน คุณอยากเป็นคนคนนั้นไหม อยู่ใน droprich มีคนมีรายได้เดือนละห้าแสนนะ แล้ววันที่เขามาหาผมมาแรกเขามีหนี้อยู่สี่แสน แล้วเขาก็ไม่ได้มาจ่ายค่าเล่าเรียนสักบาทให้กับผม เรียนฟรี นะจะมีก็แต่แค่ของขวัญวันเกิด นะ วันที่คุณเข้ามาที่นี่ นะ ผมสามารถถ่ายทอดความรู้และทำให้คุณประสบความสำเร็จได้แต่ขอคุณเรื่องเดียว ในวันที่คุณประสบความสำเร็จแล้วในวันที่คุณร่ำรวยแล้วอย่าเห็นแก่ตัว คุณจะต้อง ไปสร้างแรงบันดาลใจและก็ถ่ายทอดความรู้นั้น ให้กับเพื่อนๆบ้าง นะให้กับเพื่อนๆบ้าง นะการที่เราจะประสบความสำเร็จนะมันจะต้องมีต้นทุนเพื่อนๆ ทุกวันนี้เขาไม่มาสอนกันฟรีๆหรอก แต่เอาเป็นว่าเราเนี่ย เป็นคนจนเหมือนกันเป็นคนลำบากเหมือนกัน นะผมจะถ่ายทอดความรู้ให้ทุกๆคนขอให้คุณตั้งใจ นะแล้วเรียนรู้ แล้วเชื่อแล้วเอาไปลงมือทำ โอเค เชื่อและเอาไปลงมือทำทำตามนี้เป๊ะๆคุณภาพชีวิตจะดีแน่นอน โอเคสมุดกับปากกาเตรียมยัง นะ โอเคไหมครับ นะสมุดกับปากกาเตรียมยัง เตรียมแล้วเนาะ นะ นะโชคดีแล้วนะที่เราได้มาเจอกัน นะ อ่ะทีนี้ นะ ก่อนที่เราจะ เข้าไปเรียน ว่า droprich มันคืออะไร ผมถามเพื่อนๆว่าคุณ อยากจะแก้ปัญหาแบบถาวรไหม อยากไหม นะ ถ้าสอนหาเงินอย่างเดียวสอนได้ แต่ผมไม่อยากให้ท่านมีแค่เงินอย่างเดียวเพราะว่าการมีเงิน ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา คุณเนี่ยจะต้องมีความรู้ทางการเงินด้วย ถ้าคุณไม่มีความรู้ทางการเงิน คุณได้เงินไป คุณจะจนยิ่งกว่าเดิม คุณจะลำบากยิ่งกว่าเดิม คุณจะชิบหายยิ่งกว่าเดิม เงินเนี่ยมันเป็นดาบสองคม นะ ความรู้ไม่ถึงความรู้ไม่ได้มีเงินมากมายก็อาจจะทำให้ชิบหายกว่าเดิมได้ โอเค ทีนี้ นะ วันนี้เดี๋ยวจะฉีดวัคซีนให้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ แอป droprich มันทำยังไง นะ มาที่นี่ ขอให้เป็นที่สุดท้ายได้ปะ ขอให้มันเป็นที่สุดท้ายที่คุณจะต้องไปวิ่งหาเงินได้ไหม เอาให้มันจบ โอเคไหม ขอให้มันเป็นที่สุดท้าย แล้วก็ตั้งใจทำแล้วก็ทำให้มันจบ โอเคไหมครับ นะ โอเค สัญญาไหมว่ามันจะเป็นที่สุดท้าย นะไอ้เรื่องสำเร็จอะสำเร็จอยู่แล้วแต่อย่าหักหลังกันก็พอ นะ โอเคไหม สอนจะสอนฟรีแต่ไม่ได้มีค่าเล่าเรียนหรอก แต่ชีวิตผมเนี่ยเวลาทุกคนรวยจะมีคนเหี้ยๆเยอะ อ่ะ ทีนี้ นะ ผมจะพาทุกๆคนหลุด จากวงจรอุบาทได้ยังไง หลุดจากปัญหาเงินเดิมๆได้ยังไง ตอนนี้ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ ปัญหาของพวกเราคือข้อแรก พวกเราเนี่ยไม่มี ธุรกิจหรือไม่มีเครื่องผลิตเงิน เข้าใจไหมปัญหาแรกเลยเนี่ย คือที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราทำงานแล้วเอาเงินไปใช้จ่ายถูกไหม ตอนแรกตัวคนเดียว มันก็ไหว มันเริ่มมามีปัญหาตอนที่คุณเริ่มมีแฟนมีลูกซื้อบ้านซื้อรถ พ่อป่วยแม่ป่วยต้องไปกินนู่นนี่นั่นคือค่าใช้จ่ายมันสูง พอค่าใช้จ่ายมันสูงไอ้เงินที่หามามันก็ ไม่พอ ใช่หรือไม่ มันไม่พอ บางทีเนี่ยถ้าคุณตกงาน ไอ้บ้านรถหรือว่าค่าใช้จ่ายที่คุณผ่อนอยู่ก็จะเกิดปัญหา ปัญหาตอนนี้ของพวกเราก็คือ พวกเราเนี่ยไม่ได้มีธุรกิจ และสินค้าที่เราขายก็คือแรง ใช่หรือเปล่า พวกเราขายแรง แล้วการขายแรงมันมีจำกัดยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณตอนนี้คุณทำงานประจำคุณได้ค่าแรงวันเท่าไหร่สมมติว่าคุณได้ค่าแรงสี่ร้อยบาท ถูกไหมคุณขายให้กับใครก็ไม่รู้โรงงานไหนก็ไม่รู้แปดชั่วโมง แล้วทีนี้ถ้าคุณอยากจะได้วันนี้ สี่พัน บาท มันทำไม่ได้คุณต้องทำงานถึงต้องสิบวัน ถูกไหม มันไม่สามารถทำ สี่พัน วันนี้ได้แต่มันวันละสี่ร้อย สี่ร้อย สี่ร้อย สิบวันได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เพื่อนๆขายอยู่ คือเวลา ซึ่งการขายแรงขายเวลามันได้เงินนิดๆหน่อยๆแต่มันจะไม่สามารถแก้ปัญหา ได้ ถ้าเรามีธุรกิจหรือมีระบบธุรกิจ ถ้าคุณมีรายได้วันละ หนึ่งหมื่น บาท ปัญหาที่คุณอยู่ณตอนนี้ คุณว่าหมดไปไหม โอเค คิดง่ายๆ ถ้าเรามีรายรับวันละ หนึ่งหมื่น บาท ปัญหาที่เราเจออยู่ณตอนนี้ มันจะดีขึ้น ใช่หรือไม่ แต่คำถามก็คือ เราจะไปเป็นเจ้าของธุรกิจได้อย่างไร ในเมื่อมันต้องใช้เงินจำนวนมาก ที่ผ่านมาเราได้เงินมา แล้วเราก็ใช้จ่าย ถูกปะ เราซื้อ everything ซื้อทุกอย่างที่ไม่ทำเงิน ซื้อบ้าน ซื้อรถ ส่งลูกเรียน จ่ายค่าน้ำค่าไฟ เราจ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมันไม่มีอะไรทำเงิน ได้ตังมา แล้วก็หมดไป ได้เงินมาแล้วก็ใช้ไป สุดท้ายก็ไม่พอ วิธีการแก้ปัญหาทั้งหมด ทำแบบนี้ จดลงไปในกระดาษ อย่าให้หมอดู อย่าให้ใครก็ตาม มาหลอกคุณได้ คุณจะต้องครอบครองระบบธุรกิจที่ทำเงิน เข้าใจไหม จดลงไปในกระดาษ ถ้าคุณอยากแก้ปัญหาคุณภาพชีวิตตัวเอง คุณจะเป็นจะต้องครอบครองธุรกิจที่มันทำเงิน วิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาให้กับทุกๆท่านมีแค่วิธีนี้ ถ้าเราไม่ได้มีธุรกิจที่ทำเงิน ตัวเรานั่นแหละ ต้องหาเงิน และคำถามคือมันก็หาได้ว่ามันไม่กี่ร้อย แต่ถ้าเราอยากจะได้วันนี้ สามพัน วันละ หนึ่งหมื่น เราจะต้องมีธุรกิจที่ทำเงิน เข้าใจนะ มีคนบอกว่ามีแต่หนี้กับหนี้ นั่นมันเป็นฝีมือของคุณ ก็คุณไปสร้างหนี้ ตอนนี้คุณแค่ต้องมีสติและก็อย่าบ่น ตอนที่คุณไปกู้บ้านซื้อรถทำนู่นทำนี่ มันไม่มีใครไปใช้กับคุณหรอก ไม่ต้องโทษตัวเอง หลังจากนี้ mindset หรือวิธีคิดจะต้องเปลี่ยนไป ไม่ใช่หาเงินไปจ่ายหนี้ หาเงินไปช้อปปิ้ง หาเงินไปซื้อบ้านซื้อรถ แต่คุณจะต้องทำงานหาเงินไปขยายธุรกิจ และให้ธุรกิจมันผลิตเงินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น และปัญหาที่เจออยู่จะหมดไป ผมเริ่มจากการเป็นลูกจ้าง ผมทำงาน ผมเป็นลูกจ้างเขาก่อน ผมได้เงิน ผมเก็บเงิน และผมใช้จ่ายไปกับธุรกิจตัวเอง และธุรกิจตัวเองใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น มันก็สามารถเคลียร์หนี้ โปะบ้าน ซื้อรถ ทำทุกอย่าง everything โอเค เข้าใจใช่ไหม เพราะฉะนั้น นี่คือวัคซีน นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องมีสติ เพราะว่าการหาเงินอย่างเดียวไม่มีทางที่จะปลดล็อก หนี้หมดคุณก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตหรอก คุณต้องการหนี้หมดไม่พอแต่คุณต้องการออกไปท่องเที่ยวต่างประเทศมีคุณภาพชีวิตที่ดีพาพ่อแม่ไปกินอาหารอร่อยๆได้เป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็นใช่ไหมมันคือวิธีเดียวคือ มีธุรกิจที่ทำ